สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่ช่อง Today Variety มาพบกับแอดมินตั้มชวนคุยเช่นเคยนะครับเพื่อนๆครับในคลิปนี้ผมจะพาไปดูเรื่องราวหนึ่งมันมีออกมาในโลกอินเทอร์เน็ตนะแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นข่าวปลอมหรือว่าข่าวจริง เพราะว่า มันก้ำกึ่งระหว่างทั้งสองอย่างนะครับ 50-50 จะเป็นทั้งข่าวปลอมทั้งข่าวจริงก็ได้แต่ว่าพยายามค้นหาตามสื่อของทางเขมรแล้วเนี่ยปรากฏว่าไม่ได้มีเรื่องราวนี้ปรากฏอยู่นั่นก็คือเรื่องราวของฮุนมาเน็ตได้ออกมาให้คำพูดหนึ่งว่า ขอให้ไทยเปิดด่านคือคำว่าขอเนี่ยไม่ได้ว่าขอจริงๆนะหมายถึงว่าเจรจาอยากให้ไทยเปิดด่านการค้าไม่ว่าจะเป็นด่านใดๆก็ตามนะครับด่านใหญ่ๆหรือว่าด่านการค้าขนส่งสินค้าต่างๆกับเขมรเนี่ยไทยกับเขมรควรเปิดด่านได้แล้วแล้วก็มาค้าขายกันเหมือนเดิมซึ่งถามว่ามัน มีความเกี่ยวข้องกับคำพูดของฮุนเซนเมื่อก่อนนี้ไหมก็คือฮุนเซนบอกว่าปิดไปเลย100 ปีเขมรก็ไม่มีทางที่จะล่มจมหรือมีปัญหาการค้าการลงทุนอะไรต่างๆเนี่ยไทยต่างหากที่จะได้รับผลกระทบ นะครับแล้วก็ไม่ต้องเปิดด่านอีกเลยอีก100 ปีก็แล้วแต่นะครับแต่ฮุนมาเน็ตกลับมาพูดอีกแบบนึงเนี่ยมันเหมือนมันมีความย้อนแย้งระหว่างพ่อกับลูกอยู่เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมก็เลยมองว่าเฮ้ยมันอาจจะเป็นเรื่องข่าวเท็จหรือเปล่าที่ไทยเรามาสร้างกระแสกันเองเพื่ออยากได้ยอดไลค์ยอดแชร์หรือเปล่าหรือว่าเขมรสร้างกระแสขึ้นมาก็เลยพยายามให้ AI บนอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับหาข่าวจากฝั่งเขมรนะฝั่งกัมพูชาเนี่ยนะครับจากสื่อต่างๆเนี่ยดูว่าเขามีการกล่าวเรื่องนี้เอาไว้หรือไม่อย่างไรนะครับเดี๋ยวเราจะมาติดตามเรื่องนี้กันอ่ะเราไปดูเนื้อหากันนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยความเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เนี่ยมันมีอะไรที่จะเกี่ยวข้องบ้างหรือเปล่านะครับปรากฏว่าจากการสำรวจข้อมูลสถานการณ์ล่าสุดในช่วงปลายปี 2025 จนถึงต้นปี 2026 คือต้นปี 2026 นี้ก็ผ่านมาไม่กี่วันเองนะฮะก็คือประมาณ 5 วันช่วงที่ผมทำคลิปอยู่ณเวลานี้ก็คือในช่วงของ 5 โมงเย็นของวันที่ 5 ธันวาคม 2569 หรือว่าปี 2026 นั่นเองนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับกัมพูชาเนี่ยพบว่าประเด็นในเรื่องของการเปิดปิดด่าน ก็มีสถานการณ์ตึงเครียดจริงพอสมควรนะครับแต่ฮุนมาเน็ตเนี่ยได้พูดขึ้นมาคำหนึ่งว่าขอให้ไทยนั้นเปิดด่านการค้าเหมือนเดิมอย่างที่เราเคยค้าขายกันไม่ว่าจะเป็นด่านไหนก็แล้วแต่นะครับและถ้าไม่ยอมเปิดด่านเร็วๆนี้นะครับคือไม่มีตัวกำหนดว่าเมื่อไหร่อะไรยังไงนะครับถ้าไม่มีการเปิดด่าน เขมรนะครับหรือว่ากัมพูชาเนี่ยจะมีการรบรอบที่3นะครับบอกว่าไม่เปิดด่านสักทีเนี่ย รอบที่3นะครับอาจจะเกิดขึ้นก็เป็นไปได้ ทีนี้ ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยจากเว็บไซต์ข่าวของทางกัมพูชาอย่างเช่นคแมร์ไทม์มีรายงานว่านายกรัฐมนตรีอย่างฮุนมาเน็ตมีท่าทีเน้นนะครับการใช้กลไกสันติวิธีมากกว่าการข่มขู่การรบนะครับโดยมีประเด็นสำคัญดังต่อไปนี้คือ 1. การเรียกร้องให้มีการเปิดด่านกัมพูชาเคยยื่นเงื่อนไขกับไทยตอนที่เปิดจุดผ่อนปลนนะครับชายแดนทุกด่านโดยไม่มีเงื่อนไขแล้วก็กลับมาใช้เวลาเปิดปิดตามปกติเหมือนเดิมก็คือช่วง 6 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มหลังจากที่มีการเปิดด่านหรือว่า จำกัดเวลาในการเปิดนะครับช่วงเวลาที่มีการปะทะกันคือพูดง่ายๆว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีบางด่านเท่านั้นนะเพื่อนๆไม่ใช่ทุกด่านนะบางด่านเนี่ยเปิดตั้งแต่ 6 โมงเช้าจนถึง 4 ทุ่มบางด่านไม่ใช่นะครับเดี๋ยวเพื่อนๆจะเข้าใจผิดนะบางด่านเนี่ยอาจจะเปิดประมาณสัก 7-8 โมงเช้าแล้วปิดประมาณ 2 ทุ่มหรือ 5 หรือ 6 โมงเย็นตามเวลาราชการนะครับยืดหยุ่นอาจจะมีนิดหน่อยนะผมเคยไปเที่ยวพม่านะครับที่เชียงรายตอนนั้นมันเป็นด่านอะไรนะที่เชียงรายผมจำชื่อไม่ได้นะฮะผมเคยไปเที่ยวคือสมัยก่อนเนี่ยมันนานมากเลยนะนานมากๆแล้วนะครับด่านเนี้ยท่าขี้เหล็กท่าขี้เหล็กผมจำได้ นะครับเขาเปิดแค่ประมาณสัก 8 โมงเช้าจนถึงบ่าย 3ด้วยซ้ำไป4 3 4 โมงเย็นเนี่ยปิดแล้วนะครับตอนนั้นเนี่ยไปซื้อพวกแผ่นบูเรนะโหนานมากเมื่อประมาณสัก10 ปีที่แล้วนะครับแผ่นบูเรแล้วกลับมาเนี่ยบางทีโดนตรวจบ้างไม่โดนตรวจบ้างถ้าโดนตรวจเนี่ยก็จะถูกยึดของทั้งหมดเลยแต่ถ้าไม่โดนตรวจนะครับก็สามารถเอาของเหล่านั้นเนี่ยผมไปซื้อบูเรมาเป็นแบบ 20-30 แผ่นเนี่ยกลับมานะครับเพื่อจะเอามาดูนี่แหละนะสมัยก่อนเนี่ยมันยังจะต้องใช้แผ่น CD แผ่นบูเรดูตามเครื่องนะครับซึ่งมันชัดหน่อยอะไรแบบนี้นะเพราะฉะนั้นแล้วมันไม่ได้เปิดทุกด่านไม่ว่าจะเป็นฝั่งเขมรหรือฝั่งใดๆก็ตามนะครับ มันอาจจะเปิด 6 โมงเย็นถึง 4 ทุ่มก็มีหรือเปิดตั้งแต่ 8 โมงเช้าจนถึงสัก 6 โมงเย็นก็มีใครไม่เคยไปเที่ยวไม่รู้นะครับของพวกนี้การตอบโต้เชิงเศรษฐกิจของ ฮุนเซนนะครับประธานองคมนตรีแล้วก็อดีตนายกเนี่ยเคยมีถ้อยคำที่รุนแรงว่าโดยระบุหากไทยไม่เปิดด่านทั้งหมดกัมพูชาอาจจะพิจารณาปิดด่านฝั่งตนเองแล้วก็ห้ามนำเข้าสินค้าเกษตรจากไทยอันนี้เคยพูดไว้อันนี้เราเนี่ยเคยนำเสนอกันไปแล้วนะหลายๆช่องนะครับช่องดังๆหลายๆช่องช่องใหญ่ๆโตๆหลายๆช่องเนี่ยเขาก็นำเสนอเรื่องนี้ไปเยอะมากนะครับแม้กระทั่ง ช่องข่าวปกติอมรินทร์ทีวีไทยรัฐอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็นำเสนอเรื่องนี้ไปว่าโอ้โหฮุนเซนบอกไม่เปิดสัก100 ปีก็สามารถอยู่ได้นะครับไทยเรานี่แหละนะครับจะเศรษฐกิจล่มนะไปไปมาๆคือตอนนี้เราไม่เปิดด่านมาหลายเดือนแล้วนะ ปรากฏว่าไทยเราเป็นไงครับเศรษฐกิจ ไม่เป็นไรเลยนะครับเติบโตดีเป็นปกติเพราะว่าตลาดใหญ่ถ้าในแค่เอเชีย ไม่ใช่เอเชียสิตลาดใหญ่แค่ในอาเซียนเนี่ยกัมพูชาเป็นตลาดใหญ่ตลาดหนึ่งแต่ไม่มีกัมพูชาเราก็ไม่ได้เป็นไรนะครับข้อ3นะครับจุดยืนในเรื่องของอำนาจอธิปไตยฮุนมาเน็ตเนี่ยย้ำเสมอว่ากัมพูชาจะไม่ยอมเสียดินแดนและต้องการแก้ไขปัญหาผ่านคณะกรรมการปักปันเขตแดนหรือว่า JBC นะครับและกฎหมายระหว่างประเทศเขาเคยกล่าวว่าสงครามไม่สามารถยุติได้ด้วยสงครามนะครับทีนี้เรามาดูสถานการณ์ความขัดแย้งในปี 2025 ที่ผ่านมามีเหตุการณ์ปะทะทางทหารเกิดขึ้น 2 รอบใหญ่ๆนะครับก็คือรอบแรกเดือนกรกฎาคมมีการปะทะพื้นที่ทับซ้อนและมีการใช้ปืนใหญ่ จนมีการประกาศหยุดยิงโดยมีมาเลเซียเป็นตัวกลางอันนี้รอบใหญ่ๆนะแต่ถ้าเป็นในทางทหารเขาบอกว่ามันมีเดือนพฤษภาอยู่ครั้งหนึ่งนะครับในปี 2025 เนี่ยเพราะฉะนั้นไอ้รอบใหญ่เดือนกรกฎาเนี่ยถือว่าเป็นรอบ2ของทหารนะอันนี้คือต้องแยกกันนะครับคือในรอบแรกเดือนพฤษภาคมผมจำไม่ได้ว่าเป็นคือเหตุการณ์อะไรแต่ว่ามันน่าจะเป็นเหตุการณ์ปะทะกันหรือความเข้าใจผิดเล็กๆแล้วก็มาคุยกันได้เนี่ยนั่นคือรอบหนึ่งอันนี้เป็นรอบที่2และรอบที่3ที่เกิดขึ้นไปแล้วใหญ่ๆก็คือเดือนธันวาคมกินเวลาไปประมาณ10กว่าวันเนี่ย ก็มีการเกิดการปะทะกันอีกครั้งในบริเวณที่ปราสาทตาควายแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงมีรายงานความสูญเสียของทั้งสองฝ่ายจนนำไปสู่การลงนามการหยุดยิงของวันที่ 27 ธันวาคมที่ผ่านมานั่นเองนะครับข่าวในเรื่องรอบที่3เนี่ยมาจากไหนนะไอ้รอบที่3เนี่ยส่วนใหญ่จะปรากฏขึ้นเป็นหัวข้อข่าวเป็นสื่อออนไลน์แล้วก็ YouTube ของไทยรวมถึงการวิเคราะห์จากกลุ่มชาตินิยมของทั้งสองฝ่ายเลยนะครับความตึงเครียดเนี่ยแม้ว่าจะมีข้อตกลงการหยุดยิงนะแต่สถานการณ์แนวหน้ายังคงมีการเสริมกำลังทหารแล้วก็มีการระงับการเปิดด่านบางจุดทำให้คนกังวลว่าอาจจะมีการเกิดปะทะกันในรอบใหม่ขึ้นมานะครับก็คืออย่างที่ผมบอกไปว่าตอนนี้เรายังไม่ได้มีการเปิดด่านใดๆเลยนะครับไม่มีการค้าขายกับเขมรเลยนะครับเขมรจะค้าขายกับลาวก็แล้วแต่นะเพราะว่าตอนนี้ผมเชื่อว่ายังมีการส่งสินค้าส่งน้ำมันเนี่ยผ่านทางลาวไปแล้วก็ลาวซื้อไว้แล้วก็ไปปล่อยให้เขมรผมว่าน่าจะเป็นในลักษณะนั้นมากกว่าแต่ถ้าเป็นการขายตรงจากไทยวิ่งเข้าลาวแล้ววิ่งเข้าเขมรเนี่ยผมว่า อ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าพูดกันเป็นกลางๆนะผมว่ามี แต่เชื่อว่าน่าจะมีน้อยลงเพราะว่าทางเขมรเนี่ยแอนตี้ในเรื่องของการค้าขายกับไทยมากๆในช่วงเวลานี้นะครับผมว่าอาจจะมีบ้างนะครับแต่อาจจะเป็นเส้นสายทางฮุนเซนฮุนมาเน็ตหรือเปล่าอันนี้อีกเรื่องหนึ่งเราไม่รู้นะครับแต่ถามว่ามันส่งตรงจากไทยเข้าเขมรมีไหมผมเชื่อว่ามีแต่ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะคิดยังไงนะเพื่อนๆลองคอมเมนต์มาให้ฟังหน่อยกันแล้วกันนะครับผมจะได้อ่านด้วย วาทะนะครับเส้นตายการที่กัมพูชานะครับขู่ว่าจะปิดด่านตอบโต้หากไทยไม่เปิดด่านภายในเวลาที่กำหนดถูกนำไปตีความหรือว่าขยายความเป็นการเตรียมพร้อมทำสงครามในช่วงเวลานี้นะครับที่มีการหยุดยิงอยู่ตอนนี้เนี่ยเขมรก็ได้มีการจากข่าวกรองนะที่ผมทราบมาก็คือว่ายังมีการเสริมกำลังนะครับเข้ามาอันนี้ผิดปฏิญญาร่วมฉบับปัจจุบันเลยนะผมไม่ถือว่าไอ้ฉบับกัวลาลัมเปอร์ไอ้ฉบับไหนก็แล้วแต่ที่เราเคยเซ็นมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็น JBC ก็ตาม GBC ก็ตาม ผมว่าไม่มีผลแล้วคือถือว่าเป็นโมฆะทั้งหมดทุกครั้งที่มีการเซ็นปฏิญญาหรือเอกสารใดๆเสร็จแล้วเมื่อเซ็นแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมีการปะทะกันผมถือว่าหนังสือสัญญาทุกฉบับนั้นเป็นโมฆะทั้งหมดเพราะอะไรเพราะทุกครั้งที่มีการปะทะกันเสร็จ เรากลับมาคุยกันไอ้เขมรกับไทยเนี่ยกลับมาคุยกันกลับมาคุยทันเซ็นปฏิญญาหรือเอกสารใหม่เสมอ เพื่อนๆใช่ไหมครับ อันเนี้ย ผมก็เลยมองว่าไอ้สัญญาเดิมๆเนี่ยอย่างกัวลาลัมเปอร์ขึ้นไปเนี่ยถอยหลังลงไปจากอดีตนี่นะ ผมว่าใช้ไม่ได้ละมันไม่ใช่เราเอาฉบับปัจจุบันเนี่ยวันที่27คือปัจจุบันที่สุดแล้วนะครับเพราะว่ามันมีข้อตกลงใหม่เนี่ยเข้ามา เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเพื่อนๆจะบอกว่าเอ้ยฉบับนั้นผมว่าอย่าไปคิดเลยครับเพราะไอ้ฉบับแม้กระทั่งเขตแดนฝรั่งเศสมันยังไม่เคารพเลยจะมาเคารพอะไรกับไอ้ฉบับกัวลาลัมเปอร์หรือว่าก่อนหน้านั้นผมว่าไม่มีผลนะทีนี้นายก ฮุนมาเน็ตเนี่ยไม่ได้ประกาศข่มขู่ว่าจะมีรอบ3อย่างที่เป็นข่าวจริงๆเพราะว่าหาข่าวในฉบับของทางเขมรเนี่ยไม่มีคำพูดนี้ออกมาอาจจะเป็นข่าวลือข่าวลอยๆก็เป็นไปได้ หรืออาจจะเป็นข่าวจริงก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ถามว่ามันมีการประกาศผ่านสื่ออย่างเป็นทางการไหมไม่ครับยังไม่ได้มีการยืนยันแบบนั้นแต่เขานะครับได้มีการยืนยันกับกัมพูชาพร้อมที่จะใช้กำลังปกป้องอธิปไตยหากมีการล้ำเส้นเข้ามาอีกในขณะที่ข้อเรียกร้องเรื่องการเปิดด่านนั้นมันถูกเชื่อมโยงกับการขู่ตอบโต้ทางเศรษฐกิจมากกว่าการทหารด้วยซ้ำไปนะครับ อันนี้เพราะฉะนั้นแล้ว เราจะต้องมาดูกันยาวๆอีกสักครั้งหนึ่งนะครับว่า จากนี้ไปนะครับเราได้มีการหยุดยิงกันเป็นเวลา 72 ชั่วโมงแล้วก็เราคืนนะครับทหารเชลยศึกนะครับเป็นซูเปอร์ฮีโร่ของทางเขมรเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยต่อไปยังจะมีสถานการณ์ใดๆเพราะว่าอย่างที่บอกว่าข่าวกรองของเราเนี่ยได้สืบทราบมาว่าเขมรยังมีการเสริมกำลังอยู่อย่างต่อเนื่อง ฝึกทหารใหม่ส่งเสบียงมีอาวุธยุทโธปกรณ์เข้ามาเสริมเพราะฉะนั้นแล้วอาจจะมีรอบ3จริงๆก็ต่อเมื่อมีข้อขัดแย้งอะไรบางอย่าง อย่างเช่นนะครับ อาจจะมีการเอาแผ่นดินคืนจากไทยให้ได้ ในรอบต่อไป แบบนี้หรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้มันเสียไปทั้งหมด 13-14 จุดด้วยกัน ซึ่งมันนะเสียเราเนี่ยเอาของของเราคืน แต่มันบอกว่ามันเสีย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะมาติดตามเรื่องนี้กันอีกทีหนึ่งถ้ามันเกิดขึ้นเนาะแล้วก็ข่าวทั่วๆไปของทางเขมรดูว่ามันมีความเคลื่อนไหวอะไรบ้างนะครับ เพื่อนๆนะครับมีความคิดเห็นเป็นยังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆนะครับเข้ามาพูดคุยนะครับคอมเมนต์นะครับเพื่อที่จะได้รับรู้รับทราบกันถกเถียงกันได้นะครับ ตามเหตุและสมควรนะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่ชอบคลิปนี้สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่ผมเอามานำเสนอด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้หมดเวลาเหลือเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อน สวัสดีครับ